ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ตามนั้นเลยค่ะกริ๊ง
ง่ายมากเลยเนาะ
ง่ายค่ะ
อืม
เป็นคนหนึ่งที่ดูแลตัวเองดีมากพูดเออ
ใช่ก็ดูสินี่ขนาดบอกว่าทำงานเยอะใจกำลังเศร้าๆ
อืม
ยัง move on ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ทำไมออร่าพุ่งขนาดนี้อะโบจ๋า
อืม
ต้องดูแลตัวเองค่ะ
เออ
ก็คนโสดไงเลยต้องสวยไงพูด
อะจริงตลาดเปิดไงแม่
เออตลาดเปิดไงเออเออ
เออ เออ
มันมันมันต้องรีบมันต้องยิ่งดูแลตัวเอง เพราะว่าโบไม่ไม่อยากให้เวลาเราเจอในสภาวะเศร้าแล้วยิ่งยิ่งจม
เออ
อืม
เพราะฉะนั้นคือเฮ้ยมันต้องมีแรงบันดาลใจเราต้องฮึดสู้บางทีเวลาเรามองในกระจกแล้วเราเห็นตัวเองว่าแบบเฮ้ยวันนี้ผิวดีจังเฮ้ยวันนี้แบบเอ้ยหน้าได้นะอะไรเงี้ย
เออจริง
เออ
มันยิ่งทำให้เรา happy กับการที่เราเห็นสิ่งที่สะท้อนกลับมากลับกลาย
อืม
ดีเลยอ่ะ
เป็นว่าถ้าเราแบบคล้ำหมองแล้วก็แบบเศร้าอะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกว่าอ๋อโอเคไม่อยากทำอะไรจริงๆอ่ะมัน
มันก็จะเจอแต่พลังงานแย่ๆอยู่รอบๆตัวเนอะเวลาเรา
ใช่ ใช่ค่ะ
เออใช่
โทรมเราไม่สวยเราเศร้าอะ
อันนี้ทำยังไงดีกว่า เพราะว่าเนี่ยนั่งมองตาเปล่านะ แต่งหน้าบางมากแต่ผิวละเอียดมาก
จริงเคยไม่สวยด้วยเหรอเคยเศร้าเคยโทรมเหรอ
แขนขานี่คือแบบ
ดูแลค่ะโบโบมีตัวช่วยเพราะพูดตรงๆว่าช่วงเนี้ยโบออกงานเยอะมีมีงานเยอะแล้วก็พักผ่อนได้น้อยลง
อ่าขอเคล็ดลับหน่อย อืม
เออ
แล้วก็นอนไม่ค่อยเป็นเวลาเราก็จะเห็นแบบเนี้ยค่ะพอไม่ได้ดูแลตัวเองมันก็จะเป็นแบบเนี้ย
อุ๊ย อ๋อนี่ภาพก่อนหน้านี้อ๋อ
<laughs> ใช่แต่ว่านี่ค่ะโบมีตัวนี้ค่ะ collagen gummy นะคะตาดา
อุ๊ยเหมือนขนมเลย
มันคือขนมที่เรากินอร่อยมากๆเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
อันนี้นะคะเป็นจาก BESTURALXDHC เขา co กันค่ะ BESTURAL
ค่ะ
อ่า
Co กับ ดี เอช ซี ซึ่ง ดี เอช ซี น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นแบรนด์ที่แบบใช่เป็นแบรนด์คุณภาพ
ญี่ปุ่น ใครไปก็ต้องซื้อป่ะ ดี เอช ซี อ่ะ
ใช
ใช่ใช่คือ่วิตามินเขาดีมาก
เออ
ใช่ แล้วตอนนี้คือ
ใช่
แล้วอันนี้มารูปแบบของกัม
มีในไทย gummy ค่ะเป็น
แล้วเขาโคกับ
บี้
คอลลาเจน gummy เขา
ใคร
co กับ BESTURAL ค่ะ
เหรอ
อ
BESTURAL X
มันช่วยอะไรคะในนี้เขาใส่อะไรเออถึงช่วย
๋อ
ตัวนี้ก็จะมีทั้งวิตามินซี มีคอลลาเจนแน่นอน
ค่ะ
มีวิตามินซีนะคะมีวิตามิน
อ่า
บี สิบสอง แล้วก็ไบโอติน
เป็น
อืม
ซึ่งวิตามินซีเนี่ยมันจะช่วยเรื่องแบบทำให้ผิวเราแข็งแรง อย่างโบเนี่ยไปทะเลบ่อย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือการที่ฟื้นฟูทำให้ผิวแข็งแรงมีความจำเป็นที่จะต้องมี
อ่าฮะ
ไบโอตินก็คืออะผมผมยังไงสำหรับผู้หญิงสำคัญอยู่แล้ว
ใช่ผมเล็บ
ผมเล็บต้องมีแล้วก็วิตามิน
อ่า
บี สิบสอง นะคะ ก็ช่วยทำให้เม็ดเลือดแดงแข็งแรงอะค่ะ ก็คือเป็นการดูแลตัวเองครบ
เออ
ครบไปเลยจากการกิน
เออ แล้วดูเป็นพอมันเป็น gummy อ่ะเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าวิตามินให้เด็กๆกินอ่ะเพราะเด็กๆส่วนใหญ่ทำเป็นการ gummy นะ
ใช
น่าจะอร่อยดีด้วย
่ ดูทันสมัยแล้วแบบเหมือนจะพกพาไปสะดวกเหมาะกับยุคนี้เนาะยุครุ่น
ใช
ใช่
ใหม่เงี้ยเนาะ
่
บางทีเวลาเราออกไปงานเช้าอะค่ะเราไม่มีเวลามานั่งชง
ค่ะ
หรือบางคนที่เขารู้สึกว่าแบบไม่ชอบแบบเพราะมันจะมีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ ฉีกเทมา
เออ
ได้
ขอชิมหน่อยดูน่ากินอ่ะ
น่ะน่ะดิน่ะ
เดี๋ยวชิมให้ว่าคุณผู้ชมอร่อยเปล่าเออนี่เขาชอบทะเลจริงๆดูสิ
อ่า อ่า
อร่อย อร่อยจริงๆ คือแบบจะบอกเลยเป็น gummy ที่โบกินแล้วโบ happy มากๆเลยค่ะ
แล้วโบกินยังไงโบกินยังไง
อ่าถ้า
กี่เม็ดวันหนึ่ง
ถ้าเอาแบบช่วงฟื้นฟูนะคะ ฟื้นฟูโบจะกิน
มา
อ่า อ่าเช้าสองเย็นสองเลย
อืม อร่อยรสอะไรเนี่ยสตรอเบอรี่เหรอ
รสสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เหมือนเหมือนจะแบบบางคนอาจจะแบบเอ้ยมันมีน้ำตาลหรือเปล่าแล้วแบบเป็นคนรักษาหุ่นนะกินได้ไหมบอกว่าจะบอกว่ากินได้เลยค่ะ
อืม อืม
จะบอกว่ากินอย่างนี้นะ
เพราะว่า
หมดถุง
นั่งเคี้ยวไปหมดซองก็กินได้นะ
เขาไม่ให้กินเกินกี่เม็ดอ่ะ
จริงๆอ่ะคือทานได้นะเพราะร่างกายเราสามารถรับได้ถึง ห้าพัน มิลลิกรัมต่อวัน
ตายแล้วกินหมดห่อแน่เลยอ่ะ
อืม
อ่ะเม็ดหนึ่งอ่ะห้าร้อยมิลลิกรัมอ่ะพี่ก็กินได้เลยค่ะ
อืมอย่างนี้ก็เวลาเราเจอแดดแรงๆก็คือ
มันอร่อย
ช่วยเลยเนาะ
ระหว่างวันอยากเติมอยากเติมความสวย
อืม
อืม
กินได้เลยก็โบว่าก็ดีกว่ากินขนมแบบที่ไม่ได้แบบมีวิตามินไหม
เออ ใช่เพราะว่าบางคนอะติดกินขนมของหวานมาทานอย่างเงี้ยก็ดีกว่าไปกินขนมของหวานแล้วสวยด้วย
อืม ถูกต้อง
อ่า
แล้วเวลาจะกินอะไรโบก็น่าจะเป็นคนช่างเลือกเหมือนกันพวกมาตรฐานการผลิตเนี่ยของเขาเป็นยังไง
มากๆเลยค่ะก็ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน
อร่อยอ่ะ
จีเอ็มพี
เอาอีก
นะคะแล้วก็ เอช เอ ซี ซี พี ค่ะคือเราเราต้องมั่นใจในคุณภาพเขาอะเพราะว่าไม่งั้นคือแบบการที่กินโบเป็นคนที่ค่อนข้างเลือกในการเอาอะไรเข้าปาก
ไม่ ไม่หรอกว่ะอันนี้จริงๆนะแต่กี้นะตอนที่ที่เห็นตัวซองอะ
อร่อยอ่ะ
แล้วเห็นเขียนว่า ดี เอช ซี ตอนแรกพี่ก็ยังเฮ้ย ดี เอช ซี ของญี่ปุ่นหรือเปล่า
อ่
อืม
เพราะว่าจริงๆเนี่ยพอมันมี
า
X กับ ดี เอช ซี ปุ๊บเนี่ยคือถ้าใครไปญี่ปุ่นหญิงเชื่อว่าคนไทยไปญี่ปุ่นเยอะมากเดินเข้าร้านยังไงก็ต้องเห็นอะมันคือเป็นแบบมันคือการันตีด้วยแบรนด์ที่
ใช่
X อยู่แล้วด้วยอะ
ถูกต้อง
ใช
แล้ววันนี้นะ
่
โอ้โห คือประเทศไทยก็ต้องบอกว่าแดดแรง
พูดแทนให้มาชมพู่
อร่อยอ่ะ
เคี้ยวไปปันดีเคี้ยวไปเดี๋ยวพูดแทนให้คุณชมพู่จะพูดเลยนะอ๋อทุกวันนี้อย่างที่บอกว่าคนไทยเลยนะ
แดด แดดแรง
แดดมันแรงผิวมันก็เสียใช่ไหมคุณชมพู่นะมันก็จะต้องหาตัวช่วยนอกจากทาแล้วเราก็ต้องมีกินบำรุงเข้าไปขอโปรโมชั่นดีๆกับลูกค้าคุณต้องการจะพูดอย่างนี้ใช่ไหม
อืม โอ้ ใช่ค่ะแม่
อ่ะคุณน้องจัดไปหน่อยเพราะที่ฉันพูดแทนเขาแล้วค่ะ
ได้
เพราะเขาเคี้ยวหนุบหนุบหนุบอยู่ในปาก
เลยค่ะอ่ะหนูหนูให้เพิ่ม <laughs> ก็สำหรับรายการนี้โดยเฉพาะนะคะคือปกติซองหนึ่งอ่ะอยู่ที่ราคา
อ่ะ ค่ะ
สองร้อยเก้าสิบแปด บาทนะคะแต่ว่าสำหรับรายการนี้เลยคือสี่ซองเราให้ในราคา
ค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
โอ้โห
โอ้โห
เลยค่ะก็คือคุ้ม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 มากๆคือสามารถกดสั่งได้เลยนะคะคืออ่ะคุณสามารถสแกนที่หน้าจอเนี่ยค่ะ
โอ้โห อืม
คิว อาร์ code แล้วสั่งกับตัวแทนได้หรือว่าโทรมาที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 หก ศูนย์ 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 หรือแอดไลน์แอดได้เลยค่ะ แอท ดับเบิลยู เอ็ม ที วี ค่ะ
ข้างนอกที่ขายไม่ใช่ราคานี้เนาะ
อ่ะสำหรับวันนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
วันนี้คุยแซ่บโชว์โดยเฉพาะนะฮะ
อ่าแน่นอน
บอกเลยว่าคุ้มมากๆ
ก็คือสั่งซื้อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 หก ศูนย์ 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 นะคะหรือว่า ไลน์ แอดนะคะ ดับเบิลยู เอ็ม ที วี แล้วก็ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอ
อืม
ค่ะสแกนได้เลย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยเพราะมีตัวแทนจำหน่ายด้วย
อืม
นะราคาข้างนอกไม่ใช่ราคานี้วันนี้โปรโมชั่นของเราก็คือสี่ซองสี่ซองนะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมจ่ายในราคาเพียงแค่
ค่ะ
เก้าพันเออเก้าพัน
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
แม่เก้าเก้าเก้าเออ
โอ้ยของมันพอเห็นเยอะไง
ใช่
จากพันกว่าบาทเหลือ เก้า
เออ
อ่า
ร้อยเก้าสิบเก้า ถามคุณโมหน่อย คือตั้งแต่รู้จักตัวนี้มาเนี่ย
เออ
ชอบอะไรในตัวนี้ ประทับใจตรงไหน
รสชาติรสชาติดีมากเป็นคนที่ชอบแบบ
อ่ะรสชาติก่อนเลยดีจริง
อ่า
กินกัมมี่อยู่แล้วแล้วเลยรู้สึกว่ารสชาติรสชาติเขาดีแล้วก็เห็นผลอย่างที่แบบต้องการ
อืม อืม
เออ
นะเผื่อคนไม่เชื่อนะคะนี่นี่โบเปิดแอปให้ดูได้ค่ะก็คือเราสามารถสั่งซื้อได้ในราคานี้จริงๆข้างนอกก็คือ
อืม ข้างนอกขายเท่าไหร่คะ
สองร้อยเก้าสิบแปดบาทค่ะ
อืม
อ่าข้างนอก
แน่
สองร้อยเก้าสิบแปด ราคาพิเศษแบบนี้มีเฉพาะแค่คุยแซบโชว์เท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
จากราคาพันกว่าบาทนะคะเหลือเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 หก ศูนย์ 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 หรือว่า ไลน์ at ดับเบิลยู เอ็ม ที วี หรือ คิว อาร์ Code นะคะหรือเขามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศก็สั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยเช่นเดียวกัน
สั่งได้เลยค่ะ
แต่วันนี้สั่งในรายการคุยแซ่บโชว์นี่แหละ ราคาดีสุดแล้วคุณผู้ชม สี่ซองนะ ข้างนอกไม่ได้ราคานี้นะ
อืม
ใช่
เก้าเก้าเก้า คุ้มมาก แล้วดูนี่ผลลัพธ์
ใช่
ดูนี่ คือก่อนหน้านี้เคยเจอโบอ่ะโบไม่ผ่องขนาดนี้
ไม่แล้ว
ใช่
ตอนไม่โสดยังไม่ผ่องขนาดนี้เลยเอา
ขอ
อาใช่
ตอนแรกค้ำกว่านี้ด้วย
ใช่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 
เออจริง
ใช่ป่ะดูค้ำ
ใช่ใช่
เพราะเขาเล่น
กว่านี้
ใช่
ละคร
ผิวค้ำ
ค่ะ
ตากแดดตากลม
กว่านี้
มันเหมือนเราเราเอาเวลามาทำอย่างอื่นนะแต่ตอนนี้เราเอาเวลามา
ไง ดูแลตัวเอง
ดูแลตัวเองเต็มที่ค่ะ
เออโบกินมานานยังต่อเนื่องขนาดไหนถึง
อ๋อ
สองเดือนแล้วค่ะใช
รู้สึกว่า สองเดือน
สอง
อ๋
่
เดือน
อก็แล้วแต่แหละคนอยากกินมาสี่เม็ดสามเม็ดสองเม็ดต่อวัน
ใช่ก็คืออยากอยากอยากต้องการฟื้นฟูก็คือสี่เม็ดไปเลยเช้าสองเย็นสองแต่
คือ ก็คืออย่าง
อืม
ถ้ากินเรื่อย
ที่บอกว่าเท่าไหร่นะสามารถร่างกายสามารถรับได้ถึง ห้าพัน มิลลิกรัม
ๆใช่ค่ะ
หนึ่งเม็ดก็คือห้าร้อยมิลลิกรัมก็กินเข้าไปดิห้าคูณได้ถึงวันหนึ่งโห
ใช่ แต่แต่มัน
สิบ
เกือบสิบเม็ดอ่ะ
จะเปลือง <chuckles> มันจะเปลืองค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ก็ได้คุณชมพู่นั่งเคี้ยวไปอ่ะเห็นไปกินไปเกินสิบเม็ดแล้วอ่ะคุณ
สี่เม็ด <laughs>
อ๋ออันนี้อันนี้ฟรีไงไม่รู้โทรทันโปรโมชั่นคุณผู้ชมหรือเปล่าไง
ชมพู่ เออคุณชมพู่กินสิบเม็ดแล้วอ่ะจริงๆ
อร่อย เอออะย้ำเลยสมมติว่าใครไปเจอแดดแรงๆหรือไปเที่ยวทะเลอย่างโบอะเห็นเขาบอกว่าแนะนำก็กินไปเลยนะถ้าเกิดว่าอยากฟื้นฟูบำรุงผิวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในนี้ก็มีสารสกัดที่เกี่ยวกับผิวทั้งนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อย่างที่บอกไปซื้อตุนไว้ดีกว่า
ซื้อตุนกันซื้อตุนเออ
ซื้อตุนซื้อตุนไว้เลยค่ะ
เนาะเนาะเนาะ
คุ้มมากๆค่ะสี่ซองเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ซื้อเลยค่ะ หยิบมือถือขึ้นมากดเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
อืม
นะคะคือจริงๆเพราะว่าหนูว่าเขาฉลาดรู้ป่ะเขาทำมาเป็นกัมมี่รสชาติอร่อยแล้วพอกินเข้าไปมันก็
<chuckles>
มันเพลิน
เพลิน พอเพลินเสร็จกินไปเรื่อยๆอ้าวกินถึงปริมาณถึงโดสอ้าวผิวสวยกินต่อเนื่องไปก็ยาวๆตุนๆกันเอาไว้เออ
เพราะว่าถ้าเป็นเมแคปซูลเงี้ยเราตื่นเช้ามาเอากินก่อนอาหารสองเม็ดจบออกนอกบ้านแต่เนี้ยพกไปกินทั้งวันเติมตลอด
อ่ะฉันกินละเม็ดหนึ่งเออ
ใช่ เพราะว่าเพื่อนโบที่เป็นผู้ชายปกติไม่ทานคอลลาเจน
นี่จะหมดแล้วนะ
อ่ะ
อืม
ชอบ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ในนี้มันมีอะไรบ้างนะสรุปมันมีคอลลาเจน
ไบโอ
มีคอลลา
มีไบโอ
ติน
เจนมีไบโอติน
ตีนเรื่อง
วิตามิน
วิตามินบีสิบ
ผมมีวิตามิน
ซี
สอง
ซี
ใช่
ก็ครบเกี่ยวกับทั้งเรื่องผิวเรื่องผมเลยส่งฟรีปลายทางด้วยไหมเนี่ยมี
อุ้ยนี่ส่งฟรีด้วยเหรอ
มีไม่ใช่ก็เขาไลน์มาถามเนี่ยไอรายการสดเราเขาไลน์ถามว่ามีส่งฟรีไหม
อ๋อคุ้มมาก
ส่งฟรีปลายทางในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะถามให้แล้วนะคะ
จ้าสแกน
คุณลูกค้า
คิว อาร์โค้ดเลยนะจ้าหรือว่าถ่ายรูปหน้าจอเอาไว้ด้วยก็ได้เผื่อไม่ไม่กล้าสั่งให้ลูกหลานสั่งให้อะไรอย่างเงี้ย
นะคะ ใช่เพราะว่าตะกี้นี้จริงๆเนี่ยโบให้ดูใน
ถ่ายรูปไว้
iPad แล้วว่าราคาข้างนอกเนี่ยขายแพงกว่าราคาในรายการคุยแซ่บโชว์นะคุณผู้ชมค่ะซึ่งราคาในคุยแซ่บโชว์เนี่ยพันกว่าบาทวันนี้สี่ซองเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแบงค์พันทอนให้คุณอีกหนึ่งบาท
อ่า
สั่งซื้อได้ที่ศูนย์สองนะคะหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะหกศูนย์ศูนย์ศูนย์หรือว่า ไลน์ at ดับเบิลยู เอ็ม ที วี หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ที่มุมจอได้เลยหรือตัวแทนทั่วประเทศแต่ถ้าเป็นดิฉันดิฉันกล้ากินถึงเป็นแบรนด์ใหม่ดิฉันก็กล้ากินเพราะมันมี X X กับ
เพราะว่ามี
ดี เอช ซี
อ่ะถูกต้อง
ใช่ค่ะ
อันนี้คือความการันตีและความน่าเชื่อถือว่าของดีจริงๆอ่ะขอบคุณโบมากแต่เดี๋ยวช่วงหน้าต้องกลับมาคุยกับเราต่อยังมีเรื่องอยากจะคุยกับน้องต่อด้วยอ่ะสำหรับใครนะคะอยากสั่งซื้อรีบๆกดกันเข้าไปเลยนะวันนี้จัดกันเต็มๆเลยนะผิวสวยแบบเรียกว่าอร่อยมากๆจริงๆ
นะ
นะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ
อร่อยด้วยสวยด้วย
อุ๊ย
อ่ะพร้อมนะคะ เก็บเสียงนะคะ เก็บเสียงนะคะนับห้าสี่สาม
ดูรายการคุยแซ่บโชว์จบแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ